สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ คลิปนี้นะก็สำหรับชาวธาตุน้ำค่ะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรัก แล้วก็สิ่งที่อยู่ภายในจิตใจเนาะชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ราศีกรกฎมีน แล้วก็พิจิก สามารถเช็คได้ว่า เอ๊ะเราอยู่ในราศีนี้หรือว่าลัคนานี้หรือเปล่านะคะ ตรงคอมเมนต์ที่ตรึงไว้บนสุดเนาะเเรามีวิธีที่หาลัคนาด้วยนะคะ ก็สามารถลองลองดูกันได้ ถ้าเกิดใครสนสงสัยนะคะ อะไรก็สามารถแอดไลน์มาถามกันได้เหมือนกันนะคะ โอเค เรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างในเรื่องราวของความรัก ต้องบอกก่อนว่าเป็นการรวบรวมพลังงาน ดังนั้นอาจจะมีตรงบางท่านตรงบางส่วนนะคะ หรือว่าแบบตรงทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ เป็นเรื่องปกติเลยเนาะ อยากดูเฉพาะเจาะจงก็ต้องดูดวงส่วนตัวกันนะอ่ามาดูกันค่ะ Choose a new direction. Yes. Wait. พลังที่อยู่ใต้ไพ่ peaceful resolution อ่าสำหรับในเรื่องราวของความรักนะคะ ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากที่จะแบบว่าหา คือต้องบอกว่าคือไพ่แนะนำว่าให้เราเนี่ยหาหนทางใหม่ๆว่าอย่างนั้นเถอะ บางคนเนี่ยก็คิดไว้ก่อนแล้วว่าเออเราก็อยากที่จะแบบว่าเลือกสิ่งใหม่ๆ หรือว่าทางเดินใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เป็นอยู่มีอยู่ในเรื่องของความรักอะมันไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ หรือแม้กระทั่งเอ่อคนโสดเงี้ยมีคนคุยก็แบบ มีความรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนหรือไม่ค่อยโดนใจนะคะ หรือมีความรู้สึกว่าเออคือไม่ว่าจะเป็นเขาโดนใจเราหรือเราโดนใจเขาเนาะนะคะ แต่ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้มีโอกาสมากๆนะคะ ที่เราจะได้ไปในทิศทางใหม่แล้วเราก็จะได้เจอเจอนะคะ ใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมีความสุขนะ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ด้วยนะคะ ยังไม่ต้องรีบนะ อะไรก็ตามที่มันเป็นทางที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสงบ เรามีความสุขนะคะ สงบสุขอ่าแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นสัญลักษณ์ ไม่ใช่เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญญาณนะคะ ที่บ่งบอกได้ว่า เอ้ยเรามาถูกทางแล้วนะ Wedding Pay attention to the red flags. Very soon. Clearly decide what you want so that it comes to you now นะคะ คืออาบางคนนะคะในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมี การตกลงปลงใจนะคะ หรือว่าคบกันแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า เอ้ยมีบางอย่างที่มันไม่ใช่หรือบางอย่างที่ ยังปิดบังกันอยู่เป็นฝ่ายเราก็ได้นะคะ หรือเป็นฝ่ายเขาก็ได้ ทีนี้มันเลยมีเหตุการณ์มาบอกว่ามันมี red flags นะ มีธงแดงเกิดขึ้นนะคะ ให้เราเนี่ยรอดูนะคะ ถ้าเกิดใครรู้แล้วเนี่ยอาจจะมีการตัดสินใจเพื่อที่จะไปทางใหม่ๆ แต่ถ้าเกิดบางคนยังไม่รู้เนี่ยก็จะได้รู้เร็วๆนี้นะคะ อะไรที่ถูกปิดบังอยู่ อะไรที่ซ่อนไว้อยู่ หรือถ้าเรามี secret เรามีอะไรที่ปิดบังอ่ะ จะถูกเปิดออกนะนะคะ ในเวลาอันใกล้นี้นะ Heart to heart conversations ค่ะ Honestly discuss Your feelings with each other นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องเปิดใจคุยกันแหละนะคะ ในเรื่องราวของความรักว่า เอ้ย ตกลงแล้วเนี่ย เราเนี่ยจะไปทางไหน เราเขาจะไปยังไงนะคะ ในทิศทางอะไรยังไง เมื่อมันมีสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น เป็น เป็นบททดสอบ เป็นบทพิสูจน์นะคะ อันนี้สำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้ว หรือสำหรับใครที่เป็นคนโสดนะคะ มีโอกาสนะที่เราคิดถึงใครบางคนถึงในระยะยาวไปเลย แต่ปรากฏว่ามีบางอย่างที่มันไม่ใช่อ่ะนะคะ เราเพิ่งมารู้นะ ก็เลยทำให้เราต้องเปลี่ยนทิศทางนะคะ แล้วก็ขอให้เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีการปรับปรุงตัวนะคะ หรือว่าเคลียร์ให้เราเห็น ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาได้ แต่ว่าต้องใช้เวลานะคะ แล้วเราต้องดูให้เขาพิสูจน์ตัวเรา ตัวเขาให้กับเรานะคะ ให้เราได้เห็นเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ แล้วก็บางคนเนี่ยนะคะ เคยคิดนะคะว่าอยากที่จะแบบคบไปในระยะยาว แต่พอบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เลยทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยแน่ใจว่าเอ้ยจะคบระยะยาวดีไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เวลานะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ มันมีธงแดงมากมายบางครั้งเนี่ยเอ่อเราอาจจะมองข้ามธงแดงนั้นไป ธงแดงคืออะไร ธงแดงนั่นก็คือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยแบบ แปลกๆนะ <laughs> อาจจะไม่ได้แบบบอกเราทั้งหมดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยเราโทรไปแล้วไม่รับ แล้วก็ไม่โทรกลับหรืออะไร คือมันจะมีสัญญาณบางอย่าง ถ้าเราใช้เซนส์เนี่ยความรู้สึกเราจะรู้นะคะ แต่เราไม่ต้องไปหาข้อแก้ตัวให้กับเขานะนะคะเออรอดูตัวตนเขาจริงๆว่าเป็นยังไง แล้วเรารับได้หรือเปล่า ใช้เวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ ชาวธาตุน้ำว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง การพูดคุยกันนะคะก็จะช่วยได้เนาะแล้วก็การที่จะหาข้อตกลงกันเพื่อที่ พยายามดราม่าให้น้อยที่สุดก็จะเป็นอะไรที่ดีนะคะแต่ว่าพูดคุยด้วยเหตุผลแล้วก็พยายามหาข้อตกลงที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าสบายใจแล้วก็มีความสุขสงบที่สุดนะคะ ว้าว Page of Swords ค่ะ แล้วก็ Three of Swords นะ มีชาวธาตุลมเข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะคะ เมถุน ตุล แล้วก็กุมในช่วงที่ผ่านมาราศีหรือว่าลัคนาก็ได้ บางคนรู้สึกเสียใจค่ะ หรือมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ใกล้ละ เราเหมือนกับว่าเราพูดคุยกับคนนี้แล้วมันมีโอกาสที่จะเสียใจ เพราะว่า เราอาจจะทุ่มเทนะคะ ในเรื่องราวของความรู้สึกลงไป แต่ว่าปรากฏว่าเราไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาเองเนี่ยจะเป็นยังไง เขาจะเป็นเหมือนเราหรือเปล่า ไม่จำกัดเพศนะคะ ไม่จำกัดเพศในการดูในในทุกๆครั้งของวิดีโอในคลิป วิดีโอของ channel ของเราเนาะ คนคนนี้มีโอกาสที่เราเจอในอินเทอร์เน็ตก็ได้ ในแอปพลิเคชันก็ได้ ในโซเชียลมีเดียก็ได้ ไอ จี Facebook Tinder อะไรแบบเนี้ยนะคะ ได้หมด ทีเนี้ย เอ่อเราต้องให้เขาเนี่ยแสดงตัวตนออกมาจริงๆ หรือว่าตัวเราเองต้องพยายามเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาให้ได้นะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้เราเนี่ยมองผิดไปจากความเป็นจริง มีโอกาสที่เขาจะอายุน้อยกว่าเรามากๆก็ได้นะคะ หรือว่ามีความยังมีความเป็นเด็กอยู่ยังไม่หยุดอะนะคะ แต่ว่า คุยได้ไหมคุยได้นะคะแต่แต่ว่าอย่าเพิ่งไปพัฒนาความสัมพันธ์ถึงแบบถึงขั้นนั้นบางทีเราอาจจะต้องการความสัมพันธ์ที่ถึงขั้นแต่งงานแต่ว่าเราต้องดูด้วยต้องใช้เวลาด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำในช่วงนี้นะคะต้องใช้เวลานะบางครั้งเนี่ยความรักไม่ต้องใช้เวลาก็มีใช่ป่ะรักไม่ต้องการเวลาอะไรแบบนี้แต่ว่าสำหรับชาวธาตุน้ำในช่วงนี้ขอเวลาหน่อยนะคะในการดูแล้วก็เห็นตัวตนของเขานะคะแล้วก็ความต้องการของเราจริงๆเป็นสิ่งสำคัญมากๆบางคนมีโอกาสนะคะก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองก็จะเป็นอะไรที่ดีนะคะเลือกทางใหม่ๆให้กับตัวเองอะไรแบบนี้นะ Knight of Cups นี่ไงอืม Six of Pentacles และ Two of Swords นะคะ ชาวธาตุน้ำในช่วงนี้ต้องบอกว่าคือเราเองอ่ะก็ค่อนข้างจะให้ใจเขาไปพอสมควรเหมือนกันนะคะคิดความรู้สึกดีๆนะแล้วบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าเราให้ความรู้สึกดีๆแต่กลับกลายมาเป็นว่าต้องมานั่งเครียดมานั่งกังวลตกลงเอายังไงแทนอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราให้ไปนะคะมันก็ดีของมันอย่างนั้นอยู่แล้วแหละนะคะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยแต่ละคนที่เขาแสดงออกกับเราเนี่ยมันเป็นยังไงหรือคิดกับเรายังไงบางคนเนี่ยต่อให้เราแสดงออกหรือว่าแบบดูแลใส่ใจเขาแค่ไหนแต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะไม่ใช่หรือยังมันไม่ใช่เวลานี้เลยแบบนี้นะคะก็เลยทำให้มีโอกาสที่เขาเองก็คุยหลายๆคนได้นะคะอันนี้สำหรับคนโสดนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องตัดสินใจนะคะมันมี choose แล้วก็มี two of swords ด้วยนั่นหมายความว่าเฮ้ยเราต้องเราต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วว่านะคะแต่ว่าใช้เวลานะคะเวทรอนิดนึงนะคะให้เรามั่นใจให้เราแน่ใจนะคะถ้าเกิดใครมีแฟนอยู่แล้วนะคะการให้ความสำคัญเป็นสิ่งที่ดีแต่บางครั้งพอเราแบบไปเปรียบเทียบเฮ้ยทำไมเราให้เยอะทำไมเขาให้น้อยหรือว่าเอ้ยทำไมเขาไม่ทำแบบนู้นแบบนี้เลยมันเลยจะทำให้เราเครียดหรือว่ากังวลได้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่จะพูดคุยกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะเพื่อที่จะหาข้อสรุปทำให้เราและก็เขาเนี่ยมีความสุขแล้วก็สงบกันทั้งคู่อ่านะคะอันนี้คือสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ อืม Eight of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Ten of Pentacles ชาวธาตุน้ำบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินก็ได้ พฤษภกันย์มังกรนะคะ เป็นราศีหรือลัคนาก็ได้ มีความสัมพันธ์ มีความคิดที่จะแบบว่า เออ พัฒนาไปถึงครอบครัวแล้วนะคะ อยากที่จะ work on ต่อไปนะคะ คือเรามีความคิดแบบนั้น หรือว่าเคยมีความคิดแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ หรือมีความตั้งใจที่อยากให้เป็นแบบนั้นเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อยากจะ work on relationship ให้ความสัมพันธ์น่ะมันพัฒนาไปถึงจุดที่มันแบบสูงสุดของความสัมพันธ์ได้อะไรแบบเนี้ยนะ เออ ตอนนี้เราก็อาจจะคิดแบบนี้ด้วยอะไรแบบเนี้ยนะคะ Six of Cups Three of Cups Knight of Wands อ่าพลังใต้ไพ่นะคะ Six of Wands อ่าความสำเร็จอะจริงๆอะอยู่ไม่ไกลนะคะ แต่เพียงแต่ว่าขอให้เราเลือกที่จะตัดสินใจให้ตัวเราเองรู้สึกว่าแฮปปีมีความสุขจริงๆอะนะคะ แล้วก็หาทางออกที่มันเป็นบทสรุปที่เรากับเขารู้สึกแฮปปีอะเนาะนะคะ แล้วก็มีโอกาสเนี่ยดูสิมีเลขสามนะคะ แล้วก็มีเลขสามด้วย เพราะฉะนั้นหลายคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ที่มากกว่าหนึ่งคนด้วยอะนะคะ หรือว่ามีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้ หรือว่าตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ กับหลายๆคน คือเราอาจจะคุยหลายคนหรือเขาเองก็คุยหลายคนแบบนี้สำหรับคนโสดนะ คือตอนแรกเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกันแล้วมันคลิกอะแต่กลับกลายเป็นว่าทำไมถึงไม่หยุดอะไรแบบนี้เราอาจจะมีความสงสัยแบบนั้นนะคะ คือตัวเราเองเนี่ยมีโอกาสได้เลือกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปิดโอกาสตัวเองนะคะ ถ้าเกิดเราตัดสินใจแล้วเราก็สามารถที่จะมีเสน่ห์แล้วก็มีคนเข้ามาในชีวิตของเราได้อีก มีโอกาสที่จะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูที่จะเข้ามาในอนาคตนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักด้วย yes นะคะ แต่เพียงแต่ว่าขอให้เราผ่านพ้นในช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะ เออ นะ ในเรื่องของความรักมันก็มี สุขสมหวังบ้างมีทุกข์บ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ มีอุปสรรคบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เรามีกำลังใจนะคะ ในการที่ผ่านพ้นไปเนาะนะคะ บางครั้งถ้าเกิดเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เรารู้แล้วว่าเราอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ เราอยู่ในจุดไหนของความสัมพันธ์มันจะทำให้เราประเมินได้เนาะหรือว่าตัวเราเองเนี่ยเราก็อาจจะต้องประเมินจากสิ่งที่เขาทำอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพื่อที่จะให้เราสำเร็จอย่างที่เราต้องการจริงๆในเรื่องราวของความรักด้วยการตัดสินใจของเรานะคะ ใครที่มีแฟนแล้วนะก็ต้องเออระวังนะคะว่าเราจะด้วยเสน่ห์ของเราทำให้เราไปชอบคนอื่นหรือเปล่านะคะ อืมเสน่ห์แรงอ่าอีกแล้วนะคะเสน่ห์แรงเพราะว่า Nine of Wands ขึ้นมา ด้วยนะแต่เพียงแต่ว่า เสน่ห์มีได้แต่อย่าทำให้เรามีปัญหาละกันอะไรแบบนี้เนาะนะคะ Knight of Cups ค่ะแล้วก็ Four of Wands นะชาวธาตุน้ำบางคนเนี่ยนะคะก็คิดมีการวางแผน plan เอาไว้ว่าอยากที่จะแบบว่าเอ้ยมีการแต่งงานหรือคบกันไปในระยะยาวหรือแม้กระทั่งสังคมรับรู้คนรอบข้างรับรู้อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ทุ่มเทไปค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะหรือตัวเราเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองเหมือนกันก็ได้นะคะกรกฎมีนพิจิกนะ Ace of Cups ค่ะ ว้าว Four of Wands และ Justice เนี่ยมันจะมีการตัดสินใจแน่นอนเพราะว่ามี Two of Swords แล้วก็ Justice นะคะ Four of Pentacles ก่อนหน้านี้มาดีนะคะหลายๆคนรู้สึกว่าโอ๊ยดีอะดีนะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยมันเป็นความรักใหม่ๆนะคะแต่กลับกลายเป็นว่า มีบางอย่างที่จะต้องทำให้เราตัดสินใจนะคะ แล้วก็เก็บความรู้สึกไว้กับตัวเองนะ อยากที่จะเอาใจกลับคืนมานะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนั้น แต่ข่าวดีก็คือว่ามันมีสิ่งดีๆที่รอเราอยู่ มีคนดีๆที่รอเราอยู่ เรามีเสน่ห์ที่จะดึงดูดคนดีๆเข้ามา ถ้าเราต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ และถ้าเกิดเราคุยแล้วด้วยหัวใจของเราซึ่งกันและกันแล้ว แล้วหาบทสรุปเนี่ยนะคะ ก็ขอให้เราไปตามนั้นเนาะนะคะ อะไรก็ตามที่เรารู้สึกแฮปปี้มีความสุขแล้วก็สงบนั่นก็ถือว่ามาทางที่ถูกต้องนะคะ รอใช้เวลาในการตัดสินใจ ใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ใช้ความรู้สึกด้วยคือ เราต้องชั่งน้ำหนักทั้งความรู้สึกแล้วก็เหตุผลนะคะ ในการตัดสินใจของเรานะคะ บางครั้งเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยหรือเราต้องเก็บความรู้สึกไว้จะดีกว่าจะได้ไม่เจ็บอ่านะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าความกลัวซะอย่างนั้น เราไม่ต้องกลัวค่ะทุกความรักทุกเหตุการณ์มันคือประสบการณ์ของเราเนาะสำหรับใครที่มีแฟนแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบแต่งงานหรือว่า commitment ตกลงกันแล้วนะคะ ก็พยายามที่จะให้ space นะคะให้ให้ที่ว่างสำหรับแต่ละคนอะไรแบบเนี้ยอย่าพยายามไปจัดเขาว่าเออทำไมไม่ทำแบบนู้นแบบนั้นอะไรเงี้ยไม่ไม่ดีนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันเครียดหรือว่ากังวลได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เวลาแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันก็จะดีนะคะ ถ้าต้องตัดสินใจอะไรนะคะ บางครั้งเรื่องของเขาก็ให้เขาตัดสินใจนะคะ หรือว่าบางครั้งก็คือช่วยกันตัดสินใจก็ก็ดีอะนะคะเออนะ อันนี้ก็เท่าที่ดูนะคะ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะสำหรับชาวธาตุน้ำในช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำกันค่ะ สำหรับคำแนะนำนะคะ เราจะใช้ไพ่หัวใจนะในการให้คำแนะนำนะคะ ไพ่ที่ร่วงลงมาคือข้อความนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกเรา ขออีกสองใบค่ะ โอ้ มาอีกสามเลย งั้นเอาอีก โอ้โห มาเยอะอะ งั้นเอาใหม่ ขออีกสองใบเนาะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ขออีกหนึ่งใบ โอเค Healing. Imagine yourself and your beloved. You're surrounded by light. Feel your relationship being healed this very moment นะคะ เนี่ยบางคนเนี่ยก็คือถึงเวลาที่เรา healing ก็คือเหมือนกับว่าให้เวลากับตัวเอง บางคนเจ็บเสียใจมา เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเวลาที่แบบ เฮ้ย ดูแลตัวเอง รื้อฟื้นจากความเจ็บเสียใจนั้นนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นทำทำให้เรามีความสุขได้ก็จะก็จะก็จะดีนะคะ ก็ทำสิ่งเหล่านั้นเนาะ The past is now behind you คืออดีตเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน ปลดปล่อยอดีตไปแล้วอยู่กับปัจจุบันนะคะ มันมีโอกาสมากมายที่รอเราอยู่ด้วย แม้ว่าเราจะเลือกทางใหม่ๆก็ตามนะคะ ต่อให้เราไม่เห็นณวันนี้ แต่ไพ่ก็ยืนยันว่ามีสิ่งดีๆนะมีโอกาสมากมายรอเราอยู่นะคะ ให้เราเนี่ยไปตามความศรัทธาแล้วก็ความเชื่อเอ่อในในความรักว่ามันมีอยู่จริงเนาะ reflection นะคะ give each นี่ไงนะคะ ใครมีความสัมพันธ์ ใครมีแฟนนะคะ ต้องให้ space ซึ่งกันและกันนะนะคะเอ่อความเชื่อใจนะคะ แล้วก็ความศรัทธาซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันออกผลที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ความสัมพันธ์ไหนที่ไม่มีความเชื่อใจหรือว่าความศรัทธาซึ่งกันและกันมันก็ยากที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ healthy relationship หรือความสัมพันธ์ที่ดีได้นะคะ พิสูจน์นะคะให้เขาพิสูจน์ตัวเองนะคะแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเราเองด้วยเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเหนียวแน่นนะคะแล้วก็แฮปปี้มีความสุขนะคะ ทางไหนๆก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราไปแล้วมันมีความสุข เราจะเราจะสัมผัสได้ว่ามันคือทางที่ใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่สงบนะคะเรารู้สึกเครียดกังวลนะคะ ลองดูว่ามันเป็นทางที่อาจจะไม่ใช่สำหรับเราหรือเปล่าหรือว่าเราคิดกังวลไปเองนะคะเพราะฉะนั้นอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะอะไรที่เรารู้สึกว่ามีความสุขนะคะแล้วก็พยายามพัฒนาเข้าใจนะคะในตัวเองแล้วก็เขาด้วยมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่เป็นโสดอยู่นะคะยังเปิดโอกาสให้กับตัวเองไว้ก่อนได้หรือว่าถ้ามีคนคุยนะคะหรือว่าลองคบกันเรียบร้อยแล้วก็พยายามนะคะที่จะเรียนรู้นะคะถ้าเกิดว่าเอ่อเรายัง คือถ้าเราเราฟันธงกันแล้วว่าเออเราจะดูกันแค่คนคนเดียวเพราะฉะนั้นก็เต็มที่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเรายังให้โอกาสกันและกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็มีโอกาสที่เราจะได้ไปคุยกับคนอื่นแล้วเราไปคุยกับคนอื่นนะคะก็ตกลงกันให้เรียบร้อยเพราะว่า ไม่มีความสัมพันธ์หรือว่าอะไรแบบไหนที่มันถูกต้องมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีความสุขเราพอใจเราตกลงกันเป็นยังไงในแต่ละความสัมพันธ์มากกว่านะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุน้ำทุกคนขอให้การตัดสินใจทุกๆการตัดสินใจของเราเนี่ยนะคะมันส่งผลดีในอนาคตเนาะนะคะ กับกับตัวเราเองนะคะแล้วก็ให้เราได้เจอเจอความรักที่ดีๆแล้วกันนะคะขอบคุณมากๆใครกังวลก็ขอให้คลายความกังวลออกไปได้นะนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้สามารถให้กำลังใจนะคะพี่ฟ้าได้โดยการที่แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะคนละหนึ่งแชร์ก็เป็นกำลังใจมากๆแล้วนะคะแล้วก็สามารถกด sub ได้นะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์กันมาได้เนอะว่าความรักเป็นยังไงกันบ้างนะคะตรงบ้างไหมหรืออะไรยังไงนะคะต้องบอกก่อนว่าเราไม่ไม่ไม่ได้มีเจตนาทำคลิปมาเพื่อที่ให้ใครกังวลนะคะก็หวังว่าจะเป็น guideline ให้ได้เท่านั้นเองเนาะถ้าเกิดใครอยากจะดูเฉพาะเจาะจงของเรา คือแบบดวงชะตาของเราเองความรักของเราเองก็ดูดวงส่วนตัวกันนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ